มาแล้วมาแล้วโอ้ย โอ้นี่จะเป็นกองกระเบื้องครับ ปูน ทรายครบ
บ่เห็นแน่
เบิ่งหน้าบ่ค่อยคุ้นนะ อยากถามอยากถามเพิ่นยันเพิ่นบ่เว้านำนะ เห็นตั้งเหิงแล้วนะ โอ้เห็นหยังครับนี่ผสมปูนไปเห็นหยังนี่
ผสมปูนไว้เพิ่นปูกระเบื้องนี่แหละครับหัวหน้าเพิ่นปูกระเบื้อง
อ๋อ เออเว้าเว้าเป็นอยู่เนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ให้บ้านลุงศรีบ่ลุงศรี
บ้านปีน
ฮะ
บ้านปีน
บ้านจำเพนบ่ อ๋อยิ่งดังกระติกแม่นๆนะบ่ <laughs> อ้าวเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตนะครับว่า ชุดอีกชุดหนึ่งนอกจากชุดลุงซีแล้ว มันทำอะไร โอ้นี่ครับนี่ครับกระเบื้องครับมาวางแล้ว โอ้ วางอ้อมแล้วเนาะ เฮ็ดหยังครับนี่
โอ้ยหาแนวครับ
หาแนวบ่
ครับหาแนวกระเบื้องครับ
โอ้ปูอ้อมเลยบ่ครับหรือไง
ปูอ้อมเลยครับ
โอ้สร้างกระเบื้องเนาะครับเริ่มลงมือละ ตัวนี้น่าจะเป็นงานเพิ่มเติมบ่
ครับ
อืม นอกสัญญาเนาะ
ครับ
ดีคือกันในมันจะสิที่สูงขึ้นเนาะ ผมว่าเวลาฝนตกมันมันมันต่ำแล้วมันพระเข้านะ นะครับ ทีมชุดนี้ก็จะมาทำกระเบื้อง
โอ้พี่มาตัดใช่ไหม ตัดเลยผมนี่ตัดให้ดูตัดเอา
กำลังหาแนว ปูกระเบื้อง ปกติก็มาเฮ็ดกันสามคนนี่บ่ครับ
มาหลายอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้เขาหยุดครับ
อืม ส่วนมากบริษัทเพิ่นก็สิเป็นแบบทีมไผทีมมันเนาะมา
มีหลายที่ครับ
มันหลายสุด
ครับ มีหลายหม่อง
อืม แยกกัน บริษัทนั้นบ่ทันต่องานต่อสัญญาเนาะ
ครับ
นี่นะครับคือทีมงานของบริษัทเขาจะทำงานกันเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้จะเป็นงานนอก นอกรายการคือเรียกว่าง่ายๆก็คืองานเพิ่มเติมนะครับ ทีมช่าง เริ่มลงมือแล้วนะครับ ปูกระเบื้องรอบนอกนะครับ เดี๋ยวจะไปดูลายกระเบื้องกันนะครับ
มักอยู่เลย
นี่ครับเป็นลาย กันลื่นนะครับนะจะเป็นลาย โอ้โฟร์แมนมาอีกแล้วผู้ อย่าไปหากงซุนเซอร์เด้อ อันตราย คันคุดกะทางนั้นกะคุดกะเกรงใจท่อประปาเนี่ยเด้อ
เหลี่ยมตา
โอ้ยผมให้เว้าเต็มที่เลยมื้อนี้นะ
ลงสามเส้นเลยบอก ลงสามเส้นเลยด้วย หนา บ่ห่างแห้งครับผม กูให้หนามา หนาเป็นลูกเทียม
<laughs> เอาขึ้นหนาไปนี่คือตัวนี้
เป็นน้ำข้าวที่พื้นเลยเนี่ย
อืมเขาไล่พื้นมาเนาะ ตอนนี้ทีมช่างก็ยังหาระดับอยู่นะครับ มาเบิ่งครับทีมงานอันนี้ทีมงานเดียวกันกับช่างกระเบื้องเหมือนบ่ครับ
ครับ
อืมเป็น มีหน้าที่ เสิร์ฟแม่นบ่
ครับ มีหน้าที่เสิร์ฟเพิ่นให้เสิร์ฟ
อืมผสมปูนเนาะผสมปูนแล้วก็ ส่งของ ตรงนี้ต้องเป็นอย่างคือต้องปรับครับต้องขุด
ขุดเพื่อเทออกมาอีกครับ
เทออกมาเพื่ออย่างครับ
เทฟุตบาทออกมาอีก
อ๋อ เออคุยกับเจ้ารู้เรื่องเนาะ มันสูงขึ้นมันสูงมันบอกอย่างนั้น
ครับกดออก
ถ้าว่ามันอันท่อสีฟ้านะครับมันมันขวางทางกับเสียมซับออกก่อนก็ได้เด้อ
ซับผัดแค่ในซับผัดเพิ่นมีค่าคายเพิ่น
<laughs> แม่นบ่ฮือ
กันบ่น้อยก็ง่ายอยู่แล้ว
มีมานี่
เพิ่นมีค่าคาย
บ่ป้องน้อยกับป้องใหญ่แหละแม่นบ่ นักตอนนี้ล่ะบัดนี้นะ
จึงซับยอขึ้นแต่ละขึ้นตัวนั้น
คือตัวเดียวแม่นบ่
ยาก
หมดราคาแรงมื้อนี้
ครับ
เขาเขา
ก็ได้อัน เสียค่าค่ายแล้วมันสิได้ต่อค่าค่ายอีกล่ะ
เขาเขาปูกระเบื้องในเมืองดิ
เออ
เขาเห็ดเขาเห็ดผ้าเขาปูกระเบื้อง เตะแล้วก็บอกว่าหยังเธอสองบอกว่าหยังมานี่เดี๋ยวเขามาคุยในคนเฮ้ยว่ะ
อ่ะนี่ก็คือระดับดินมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ
หน้าละ เขาให้เตะแล้วนะครับเนาะครับว่ะ
ต้องปรับแล้วก็เทพื้นออกมานะครับ เพื่อ ประโยชน์ในการใช้ใช้สอยอีก ครับอาจจะทำประโยชน์ได้หลายๆอย่าง
หัวได้ป่ะเดี๋ยวอ้อเลย
นะครับ ก็คือทีมงานนี้ก็คือทีมงานชุดช่างกระเบื้องนะครับ ก็เพิ่ง กับคุณหน้าคุณตาค่อยๆเว้าน้ำเพิ่นยันเพิ่นถือเสียมมานะครับก็ จังใดก็เดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ทีมงานเข้ามาก็สองชุดแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับสมแล้วอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับสวัสดีครับ